ตอนสิทธิเด็กเด็กๆควรรู้ไว้
ผมพี่สิทธิผู้พิทักษ์สิทธิเด็กที่จะคอยดูแลเด็กๆและช่วยแนะนำเด็กๆให้มีความรู้ในเรื่องสิทธิเด็กโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปกป้องตนเองให้ปลอดภัยจากการถูกล่วงละเมิดทางเพศ การทารุณกรรม และการแสวงหาประโยชน์จากเด็กเพื่อให้เด็กๆรู้จักสิทธิของตนเองพร้อมป้องกันตนเองให้รอดพ้นจากภัยสังคม ดูท่าทางเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่ คงสงสัยอะไรสักอย่าง
พี่สิทธิคะ พี่เคยบอกหนูว่าการปกป้องคุ้มครองเด็กเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ เพราะเด็กเป็นกลุ่มที่ต้องการการปกป้องคุ้มครองมากกว่าคนทั่วไป เนื่องจากสภาพร่างกายและสติปัญญาของเด็กยังไม่โตเต็มที่เหมือนของผู้ใหญ่ เด็กๆจึงต้องได้รับการปกป้องคุ้มครองจากผู้ใหญ่ หนูเคยได้ยินหลายคนพูดถึงคำว่าสิทธิเด็กค่ะ คำนี้มีความสำคัญกับเด็กๆยังไงเหรอคะ แล้วเด็กๆควรจะรู้ถึงคำว่าสิทธิเด็กด้วยไหมคะ
นั่นเป็นเรื่องที่เด็กทุกคนควรรู้อย่างยิ่งเลยล่ะครับ เพราะเด็กทุกคนมีค่าและมีความสำคัญ เด็กๆเป็นอนาคตของชาติ เป็นความหวังของสังคมเลยนะ รู้ไหม เด็กทุกคนเกิดมาพร้อมกับอิสรภาพและสิทธิขั้นพื้นฐานเช่นเดียวกับมนุษย์ทุกคน นี่เป็นหัวใจสำคัญของอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก ซึ่งเป็นสนธิสัญญาระหว่างประเทศด้านสิทธิมนุษยชนที่ทำขึ้นเพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของเด็กทั่วโลกและครอบครัวของเขาให้ดีขึ้น คำว่าเด็กนั้นก็หมายถึงบุคคลที่อายุต่ำกว่า 18 ปีไงล่ะครับ ส่วนคำว่าสิทธิก็หมายถึงการมีเสรีภาพและความเสมอภาคที่ได้รับการรับรองหรือได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย ซึ่งทุกคนพึงมีพึงได้โดยไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นไงล่ะครับ ดังนั้นคำว่าสิทธิเด็กก็คือสิทธิเด็ดขาดที่เด็กทุกคนได้รับการรับรองและคุ้มครองเพื่อให้สามารถพัฒนาทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญาให้เจริญเติบโตรอบด้านได้อย่างเต็มศักยภาพครับ ดังนั้นอนุสัญญาฉบับนี้ไม่ได้ใช้เพื่อการเรียกร้องสิทธิเด็กนะครับ แต่ใช้เพื่อการพัฒนาเด็ก
อ๋ เป็นอย่างนี้นี่เอง พี่สิทธิช่วยเล่าให้หนูฟังหน่อยสิคะ ว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างที่เด็กๆควรรู้
ได้สิครับน้องคนดี สิทธิเด็กนั้นมุ่งคุ้มครองสิทธิ 4 ประการด้วยกัน นั่นก็คือ ประการที่ 1 สิทธิในการอยู่รอด ประการที่ 2 สิทธิในการได้รับการปกป้องคุ้มครอง ประการที่ 3 สิทธิในการพัฒนา ประการที่ 4 สิทธิในการมีส่วนร่วม สิทธิในการอยู่รอดเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของเด็กๆ ที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อเติบโตและเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพต่อไป โดยจะต้องได้รับการอบรมเลี้ยงดูจากพ่อแม่ ได้รับอาหารที่มีคุณค่าอย่างเพียงพอ ได้รับการดูแลด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อม รวมถึงจะต้องได้รับการตั้งชื่อและระบุสัญชาติครับ
อ๋อ เราจะต้องได้รับการดูแลทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจนั่นเอง และข้อต่อไปล่ะคะ
ส่วนประการที่ 2 ก็คือ สิทธิในการได้รับการปกป้องคุ้มครองครับ ทั้งทางด้านร่างกาย สมอง และจิตใจ ห้ามใครมาเอารัดเอาเปรียบทางเพศ หรือใช้แรงงานที่เป็นอันตรายต่อเด็ก โดยเด็กๆจะต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างยุติธรรมในกรณีต่างๆครับ
เย้ แบบนี้ผู้ใหญ่ใจร้ายจะมาเอาเปรียบเราไม่ได้นะคะ แล้วไงต่อคะ
ส่วนประการที่ 3 สิทธิในการพัฒนาครับ เด็กๆมีสิทธิที่จะได้เล่น ได้พักผ่อน ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางวัฒนธรรม ได้รับการศึกษา พัฒนาสติปัญญา และความสามารถ เพื่อให้พึ่งตนเองได้ และมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์เอกลักษณ์ของชาติไงล่ะครับ
ดีจังเลยค่ะ หนูจะได้ไปเล่นกับเพื่อนๆ ได้ไปเรียนหนังสือ โตขึ้นจะได้เก่งๆ แล้วก็มีความสามารถติดตัว และข้อสุดท้ายล่ะคะ
ส่วนประการสุดท้ายก็คือ สิทธิในการมีส่วนร่วมครับ เด็กๆสามารถแสดงความคิดเห็นและกล่าวถึงเรื่องที่มีผลกระทบต่อตนเองได้ สามารถเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของสังคม แล้วก็มีส่วนร่วมในการตัดสินใจของครอบครัว โรงเรียน และชุมชนได้นะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เด็กตัวเล็กๆอย่างหนู และเด็กทุกคนทั่วโลก ก็ได้รับการปกป้องคุ้มครองตามสิทธิเด็ก การมีความรู้เรื่องสิทธิเด็กมีประโยชน์จริงๆค่ะ หนูจะไม่เก็บความรู้นี้ไว้คนเดียวค่ะ หนูจะเอาไปเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่สิทธิ